นี่คือการสาธิตวิธีการติดไฟของหม้อนึ่งโคตรร้อนรุ่นซูปเปอร์ฮีทนะครับ สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือหัวแก๊สนะครับ จะต้องใช้เป็นหัวแก๊สแรงดันเท่านั้น ย้ำนะฮะ ต้องเป็นหัวแก๊สแรงดันเท่านั้น แล้ววิธีการติดไฟเนี่ยให้เริ่มติดจากทีละหัวนะครับ เอาไฟแหย่ลงไปที่หัวแก๊สแล้วถึงจะเปิดแก๊สนะครับ จุดทีละหัวจนครบสองหัว จากนั้นเร่งไฟให้สูงสุดแล้วถึงจะปิดแก๊ส นะครับ หม้อนึ่งโคตรร้อนรุ่นซูปเปอร์ฮีทเนี่ยจะใช้เวลาเพียง สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ ไอก็จะออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วิธีการทำก็คือเราต้องปรับ ปรับน้ำนะครับ ปรับน้ำเนี่ยให้น้ำเนี่ยออกมา ทางท่อออกเนี่ยอย่างที่ภาพที่เห็นนะครับ จะมีน้ำเนี่ยกระเซ็นออกมาจากท่อออกเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วสังเกตต่อไปนะครับว่า บนเตาเนี่ยเราจะมีการติดตั้ง safety ไว้ แล้วก็ตัว pressure ไว้ ตัว pressure จะเป็นศูนย์เสมอนะครับ นั่นหมายความว่าขณะที่หม้อนึ่งเนี่ยทำงานแล้วเนี่ยจะไม่มีแรงดันเกิดขึ้นในตัวถัง นะทำให้การันตีได้เลยครับว่ามันจะไม่มีทางระเบิดนะครับ จะสังเกตดูน้ำที่ออกมาให้ปรับน้ำอยู่ในระดับนี้สำหรับในการที่เราต้องการอุณหภูมิเพียงร้อยองศาให้ปรับอยู่ระดับนี้นะครับ ก็จะมีไอออกมาอย่างอย่างมากนะครับ ในกรณีที่เราต้องการปรับความร้อนในระดับโคตรร้อนที่อุณหภูมิถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย องศานะครับ วิธีการทำยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไฟเนี่ยยังคงต้องใช้ไฟที่แรงสุดเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้หรี่น้ำลง ขณะที่หรี่น้ำลงสังเกตตรงที่ ลมที่ลมออกตรงตรงปากท่อจะไม่เห็นมีน้ำกระเด็นออกมานะครับ จะไม่มีน้ำหยดออกมาด้วย จะมีเฉพาะลมแรงๆเนี่ยออกมา ลมตรงนั้นนะฮะจะมีความร้อนถึงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย องศา ตรงนี้เราเรียกว่า superheat หรือที่ผมเรียกว่า ระบบโคตรร้อนเนี่ยหรือความร้อนระดับโคตรร้อน นะครับ ลองทำดูครับ ง่ายๆครับ